ก็หลังจากที่ผมนะครับ ได้ลง สูตรที่ 1 ไปให้คลิปที่แล้วนะครับ สูตร2ตัวบนล่างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น สูตรที่2นะครับ หลังจาก คลิปที่แล้วนะครับ สูตร2ตัวบนล่างนะครับ สูตรที่2นะครับ ก็วิเคราะห์นะครับโดยแอดเทนะครับ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 ของเดือนนี้นะครับ สูตรที่2นะครับจะใช้หลัก 10 และหลักหน่วย 2 ตัว ท้ายล่างนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับก็ 2 ตัวท้ายล่างออก 11 นะครับ ก็1บวก1ได้เท่ากับ2นะครับ1บวก1ได้เท่ากับ2นะครับ1ลบ1ได้เท่ากับ0นะครับ1ลบ1ได้เท่ากับ0นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ4ตัวนะครับ ชุดวิ่งนะครับผมก็ ให้วิ่งมาที่ เลข0ตัวเดียวนะครับสำหรับชุดเลขวิ่งนะครับ จับคู่2ตัวบนล่างนะครับ เด่นตัวเดียวนะครับคือเลข0นะครับ เจาะเน้นนะครับ00นะครับ และก็02นะครับ ก็00นะครับผมคิดว่า งวดหน้าน่าจะไม่มานะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมามันออก11นะครับออกเลขเบิ้ลนะครับ ถ้าจะมาผมว่าน่าจะมา02นะครับ ถ้าเกิดว่าศูนย์นี้เข้านะครับ ก็ขอให้โชคดีเป็นของท่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ ไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ